ขับรถกลับดีๆนะคะ อะไร
คุณสมานมารอพบค่ะ
มีธุระอะไรเหรอคะสยามถึงได้มารอพบอ่ะ
ต้องมีธุระด้วยเหรอผมถึงจะมาที่นี่ได้
เห็นทุกทีไม่เคยว่างเหมือนคนอื่นเขานี่คะพอมาคอยที่นี่ก็เลยแปลกใจน่ะ
ถึงผมจะไม่ค่อยมาแต่ผมโทรศัพท์มาหาคุณทุกวันเลยนะ คุณไม่ค่อยอยู่เลยนี่
ก็พักนี้สุมาไม่ค่อยว่างนะคะ เพราะว่าคุณพไทยเขาไปทำคอนโดเชงอยู่ที่พัทยาและสุก็เลยต้องไปช่วยเขา
ก็ดี จะได้ไม่เหงาไง
ไม่เหงาเลยค่ะคุณพไทยอ่ะเขาคุยเก่ง แล้วก็เอาใจเก่งด้วยนะคะ
ไม่น่าเบื่อเหมือนผมใช่ไหม
แหม สุไม่ได้พูดเองนะคะ สยามอ่ะชอบออกตัวก่อนอยู่เรื่อยเลย อ๋อ สวยไหมคะ
สวยมากเลย
เพชรเกรดหนึ่งเลยนะคะเนี่ยหนักตั้ง2 กะรัตนะคะ
คุณป้าให้มาอีกสิ
ไม่มีทางหรอกค่ะ คุณพไทยเขาให้มา บางทีนะคะ เดือนหน้า เราอาจจะแต่งงานกัน
เรา
สุมานกับคุณพไทยค่ะ
ผมดีใจด้วยนะ ที่คุณจะมีความสุข เฮ้ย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 
เฮ้ยมืด มืดมืดมืดทำอะไรอะไรเฮ้ยอย่าคิดสั้นลงมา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 ทำอะไรลงมาลงมา
พี่โส พี่โสพี่โสทำอะไร
ลงมาทำอะไร
พี่โสทำอะไร
เอ้า
ฮะ
ก็แกจะฆ่าตัวตายไงแหมนี่ผูกกับคือนั่นโอ้โหปิดไฟสร้างบรรยากาศ
ไม่ได้สร้างบรรยากาศฆ่าตัวตายไฟมันดับขึ้นมาถอดหลอดลงมา
อะไรจะฆ่าตัวตาย อ๋อเหรอ อะไรวะหลอดเพิ่งซื้อขาดแล้ว ไม่รู้นี่ วันหลังอ่ะแกทำอะไรอย่าให้คุ้มเครืออย่างนี้สิวะโธ่ฉันจะช็อกตาย
คือผมไม่บ้าขนาดนั้นหรอกหน้าพี่โสน่ะ แค่อกหักแค่นี้ฆ่าตัวตายก็โง่เกินไป
คิดได้อย่างนั้นก็ดี
ชีวิตมันยังมีอะไรน่าทำอีกตั้งเยอะ
ดีดีดีคิดได้อย่างนี้มันก็ดีแกไปกลัวอะไรวะยังหนุ่มยังแน่นแม่กลัวหาแฟนไม่ได้ไปโธ่ ผู้หญิงดีๆยังมีอีกเยอะ
ไม่สู้แล้วครับ แต่ถ้าจะมีผมขอ ชนิดเรียบร้อยเรียบร้อยถ้าจะดีกว่า
บ้าแหมอย่างนั้นมันจะไปใช้ได้เลยยังไงแหมแค่นี้เข็ดละ ไม่แน่นะเว้ยผู้หญิงที่เปรี้ยวๆเนี่ย เวลาจะหวานขึ้นมาอาจจะน่ารักที่สุดเลยก็ได้ เชื่อฉันสิ <laughs> อะไรวะหลอดเพิ่งซื้อมาเปลี่ยนแค่นี้ขาดแล้ว2-3 วันเอง
เชิญ
ขออนุญาตครับผม
ตามสบายนั่งดิ มีอะไรเหรอ
ผมขออนุญาตย้ายออกต่างจังหวัดครับท่าน
ทำไม ที่นี่มีปัญหาอะไรเหรอ
เปล่าครับผม
อกหักแล้วอยู่กรุงเทพไม่ได้ ใช่ไหม โจรักเขาเล่าให้ผมฟังแล้วล่ะ ก็ดีเหมือนกันนะ ก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศอะไรอะไรมันก็จะได้ดีขึ้น แต่ว่า จะทำงานประเภทไหน
อะไรก็ได้ครับท่าน ผมขอเป็นงานที่คนอื่นเขาไม่ทำกันครับผม
เอางั้นนะ เอาแฟ้มนี่ไปดูนั่งดิ <coughs> มันเป็นแฟ้มของบรรดาพวกไอ้เสือ ในเรื่องดูเอากันจะจับคนไหน นี่แล้วทำอะไรนะอย่าให้มันห้าวนักนะเดี๋ยวก็จะโดนพวกมันส่องกลับมา
แต่ท่านครับทำไมเสือสอนถึงไม่มีรูปถ่ายล่ะฮะ
ไอ้คนนี้นี่ไม่เคยมีใครเห็นหน้ามันนะ เราเคยจับเพื่อนมันได้ไม่ใช่เหรอ
ครับที่โรงพยาบาลนะฮะ ผมเคยถามถึงเสือสอนมันบอกว่าขึ้นไปเมืองชนนะครับ ท่านครับ ผมขออนุญาตทำคดีนี้นะครับผม
คดีนี้มันใหญ่นะ คนเดียวไหวเหรอ หาผู้ช่วยเลย
ท่านก็ทราบนะครับว่าผมชอบบุกเดี่ยว
ก็ได้นะแต่ว่าต้องให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าคดีนี้ผู้ใหญ่เขารอผลอยู่ แน่ใจนะว่าทำงานได้
แน่ใจครับผม
ดี แต่ว่าอย่าให้พลาดกลับมาแล้วนะ
ฉันคิดถึงเธอ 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 ฉันคิดถึงเธอตั้งแต่หัวค่ำจนอุสาสา ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้นที่กลางวางหาไทย